สวัสดีครับ ผมเจมส์ธีรพัฒน์ วันนี้ผมจะมี แง่คิดดีๆสำหรับคนที่อายุ 20 ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อายุ 20 ปีเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าอายุ 20 ปีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอายุ 20 ปีต้อง ออกจากบ้านส่งเสียตัวเองเรียน บางคนอายุ 20 ปี ก็ไม่ได้เรียน แถมมีหนี้ภาระติดตัว บางคนอายุ 20 ปี มีบ้านมีรถ บางคนอายุ 10 ปี ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีพ่อแม่ หลายคนกำลังกดดันตัวเองจากสิ่งแวดล้อม โดยลืมมองว่าตัวเองเรามีอะไรเหมือนเขาไหม เส้นทางความสำเร็จของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ อย่ากดดันตัวเอง อย่าแข่งกับใคร อย่าเปรียบเทียบกับใคร ชนะใจตัวเองให้ได้ก็พอ เพราะความสำเร็จของคนเรามันจะมีเวลาของมัน สักวันมันจะเป็นวันของเรา อายุ 20 ปีไม่จำเป็นต้องมีบ้าน ไม่จำเป็นต้องมีรถ ซื้อเมื่อพร้อม ไม่ได้ดูที่อายุ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ก็อย่าเพิ่งมีครับ ขอบคุณครับ เจมส์ธีรพัฒน์